ควิดบอกว่าเขาอยากจะกรี๊ดออกมาแต่มันกรี๊ดเสียงไม่ออก
อ่า
เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในปากของปลางตรงมือ มันคือไอ้นั่นอะของควิดเอง
โอ้ย
ตอน ครับ มั่นใจเลยว่าปลางอะกัดของควิดจะขาดแล้วก็คายตรงปากแล้วปางก็กลืนเข้าไปเลย
โอ้
เชี่ย
เคี้ยวแล้วกลืนเข้าไป
ฮะอ่า
ครับตอนนั้นควิดแบบมันสลบไปเลยครับ
เชี่ย โอ้ นี่คือเรื่องผีที่ทำให้ผมแบบดำดิ่งที่สุดเลยครับตั้งแต่เคยฟังมาเนาะรู้สึกแบบ dark สุดแล้วอ่ะอันเนี้ยเรื่องนี้นะครับมีชื่อว่านายว่าเราสวยไหมนะครับถูกเล่าโดยคุณซอนะครับเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 นะครับซึ่งเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องเล่าจากวงเล่าที่เขาไปกินกันในงานเลี้ยงรุ่นนะครับแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เปลี่ยนไปเพื่อนคุณซอนะครับแล้วก็มาเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนที่เหมือนกับไม่ค่อยได้เจอกันจนถึงปัจจุบันเรื่องมันดำดิ่งแล้วมันมีปมซับซ้อนมากนะครับหลายปมซึ่งคุณฟังไปแล้วเนี่ยคุณจะแบบ ว้า คือมันมีทั้งอารมณ์แบบสงสารนะครับเห็นสัจธรรมแห่งการให้อภัยหรือว่าเข้าใจในตัวคนคนหนึ่งมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของความสยดสยองบางอย่างที่ผมไม่เล่าไม่อยาก spoil เพราะว่าอยากให้ทุกคนไปฟังกันเองนะครับเรื่องนี้ชื่อว่านายว่าเราสวยไหมย้ำอีกทีนะใครที่แบบจิตไม่แข็งพอโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษผู้ชายก็แนะนำว่าแบบ อย่าฟัง